เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ต่อมาแล้วก็จะมาดูกันว่าถ้าสมมุติสารประกอบไอออนิก2ตัวเนี่ยมาเจอกัน แล้วมันจะเกิดอะไรกันบ้าง มันจะอยู่เหมือนเดิมไหม หรือว่ามันจะมาฟิวชั่นกันเกิดเป็นสารใหม่ หรือว่าเอ๊ะอะไรจะยังไงอ๋อโอเค เดี๋ยวพี่จะมาสอนวันนี้นี่แหละว่าเมื่อเอาสารประกอบไอออนิก2ตัวมาเจอกันเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ช่วยทำให้มันดูแบบ น่าตื่นเต้นนิดนึงได้ปะ โอเค <laughs> ใช่แบบเกิดอะไรขึ้น ว้าวตื่นเต้นจังเลยค่ะพี่เชม โอเคนะ ไหน งั้นพี่ก็ขออนุญาตเหมือนเดิม ที่จะยกตัวอย่าง แทนการอธิบายการสอนแทนแล้วกันเนอะก็จะยกตัวอย่าง2สารประกอบนี้ไหนช่วยอ่านชื่อหน่อยดิ CaCl2 อ่านว่า แคลเซียม ไดคลอไรด์ป่ะ ไม่ใช่แคลเซียมคลอไรด์ไม่ต้องอ่านไดนะ โอเคนะ แล้วก็อันนี้ อีกตัวหนึ่งอ่านว่าอะไรเอ่ย โซเดียมอะไรเอ่ย โซเดียม คาร์บอเนต โอเคนะ CO3 2ลบเนี่ยเราเรียกมันว่าคาร์บอเนต โอเคนะ อันนี้คือแคลเซียมคลอไรด์ส่วนตัวข้างขวานี้คือโซเดียมคาร์บอเนต โอเคนะ ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เมื่อผสม CaCl2 กับโซเดียมคาร์บอเนตลงไปพร้อมกัน ดึง งั้นเราก็ลองมาเขียนกันดู พี่จะวิธีการเขียนเนี่ยก็คือแจกแจงทุกไอออน โอเคนะ แคลเซียมคลอไรด์ก็จะเกิดจาก Ca2 บวกถูกปะ บวกกับ 2Cl ลบถูกไหม บวกกับ อันนี้คือหมดและส่วนของแคลเซียมคลอไรด์บวกกับโซเดียมคาร์บอเนตก็จะต้องเป็น 2Na บวกถูกไหมเพราะ Na มันให้2อยู่แสดงว่ามี Na 2ตัว บวกกับ CO3 2ลบ อันนี้ก็เป็นส่วนของโซเดียมคาร์บอเนตถูกปะกลายเป็นอะไรกลายเป็น เราก็ต้องมาลองดูว่าในบรรดาพวกนี้เนี่ยพอเอามาผสมกันแล้วเนี่ย อันนี้ขั้นที่1ใช่ไหมคือแตกแจงทุกไอออนขั้นที่2คือหาว่า ตัวไหน จับคู่กันแล้วไม่ละลายน้ำ จับคู่กันแล้ว ไม่ละลายน้ำ ไม่ละลายน้ำ โอเคนะตัวไหนจับคู่กันแล้วไม่ละลายน้ำ นี่ไงปัญหามาแล้วเพราะเด็กๆจะต้องจำให้ได้ว่าตัวไหนจับคู่กันแล้วมันไม่ละลายน้ำ ดังนั้นพอจำได้ไหมคลอไรด์ ละลายหมดยกเว้น เงินตะกั่วปรอท2โซเดียมละลายหมดถูกปะมีแคลเซียม2บวกกับคาร์บอเนตนี่แหละที่ส่วนมากมันจะไม่ละลายน้ำปกติคาร์บอเนตละลายน้ำไหม ไม่ละลายถูกไหมยกเว้นจับกับหมู่1หรือแอมโมเนียมไอออนมันถึงจะละลายน้ำโอเคนะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแคลเซียม2บวกจับกับคาร์บอเนตเนี่ยจะไม่ละลายน้ำดังนั้นก็เขียนไปเลยเป็น CaCO3 แล้วก็ห้อย ของแข็งถูกไหมเพราะมันไม่ละลายน้ำอุ้ยพี่ขอโทษตรงนี้เนี่ยควรจะเขียนให้หมดเลยว่ามันเป็น aqueous เพราะว่าเราทำในสารเพราะว่ามันเป็นสารละลายนะ ละลายในน้ำนี่ต้องเป็น aqueous ให้หมดเลย โอเคนะ ส่วนที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิม 2Cl ลบ aqueous แล้วก็บวกกับ 2Na บวก aqueous แสดงว่า อะไรเอ่ย เมื่อผสม แคลเซียมคาร์บอเนต กับโซเดียม ไม่ใช่แคลเซียมคาร์บอเนตโอ้ยคุณแก่แคลเซียมคลอไรด์ กับโซเดียมคาร์บอเนต จะ เกิดตะกอน ของ แคลเซียมคาร์บอเนต โอเคนะโดยที่สมการที่เราเขียนสมการนี้เนี่ย ขอใช้สีอื่นละกันมันจะได้ไม่มั่ว สมการที่เราเขียนสมการนี้เนี่ยเราเรียกมันว่า สมการไอออนิก โอเคนะ โอเคนะดังนั้น step ง่ายๆมีแค่2 step 1คือแจกแจงทุกไอออน 2หาว่าตัวไหนจับคู่กันแล้วไม่ละลายน้ำก็ให้เขียนตัวนั้นเป็นของแข็งส่วนที่เหลือก็ให้เขียนเหมือนเดิม โอเคนะไหนเราลองมาเขียนใหม่สิเขาให้เขียนสมการไอออนิกใช่ป่ะดังนั้นสมการไอออนิกก็ต้องเขียนเป็น ถ้าพี่พูดเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะเด็กๆพี่กลัวมันจะไม่จบ aqueous บวกกับ Cl ลบ aqueous 2Na บวก aqueous 3 2ลบ aqueous กลายเป็น CaCO3 ของแข็ง บวกกับ 2Cl ลบ aqueous แล้วก็บวกกับ2 Na บวกลายมือเละมากนะจุดนี้ aqueous โอเคนะ อันนี้คือสมการไอออนิกเฉยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นสมการไอออนิกสุทธิ ถ้าเป็นการสมการไอออนิกสุทธิเนี่ย เราจะให้ ตัดอันที่มันซ้ำกันออกก็คือ 2Cl ลบก็ตัด 2Cl ลบ 2Na บวกก็ตัด 2Na บวก มันก็จะเหลือแค่ Ca 2บวก aqueous บวกกับ CO3 2ลบ aqueous กลายเป็น CaCO3 ของแข็ง โอเคนะ อันนี้คือสมการไอออนิกสุทธิ สุทธิแล้วคือตัดพวกที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดตะกอนออกไป โอเคนะ ตัดพวกที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดตะกอนออกไป ก็จะเขียนแค่อันที่มันทำให้เกิดตะกอนเท่านั้น คือแคลเซียมไอออนกับคาร์บอเนตไอออน โอเคนะกลายเป็น CaCO3 ดังนั้นสิ่งที่พี่ย้ำก็คือจะต้องเขียน สถานะกำกับทุกครั้ง เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอันไหนละลายน้ำอันไหนไม่ละลายน้ำพวกนี้โอเคนะกำกับทุกครั้งห้ามลืมเป็นอันขาด ดาวล้านดวง โอเคนะแยกออกใช่ไหมอันไหนสมการไอออนิกอันไหนสมการไอออนิกสุทธิ โอเคนะอย่าลืมถ้าสมมุติเจอสารประกอบไอออนิก2อัน รวมกันจะทำยังไง อันแรกคือแตกแต่งทุกไอออน อันที่2หาว่าตัวไหนจับคู่กันแล้วมันไม่ละลายน้ำก็ให้เขียนเป็นสมการไอออนิกออกมา แล้วก็ตัดอันที่มันไม่เกี่ยวข้องออก จากนั้นก็กลายเป็นสมการไอออนิกสุทธิ โอเคนะ ประมาณนี้แหละเด็กๆ พอจะ get เปล่า ดังนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่าเมื่อเราสารประกอบไอออนิกมาผสมกันเนี่ย มันก็สามารถเกิดเป็นสารประกอบไอออนิกชนิดใหม่ได้ถูกไหม โดยเฉพาะมันอาจจะสามารถเปลี่ยนจากสารประกอบที่ สารละลายที่มันแบบใสกิ้งสองอันมาผสมกันเนี่ย อยู่ดีๆมันอาจจะกลายเป็นตะกอนสีขาวโผล่ขึ้นมาเลยก็ได้ เพราะว่าไอออนเนี่ยมันสามารถแลกเปลี่ยนกันได้เสมอ แล้วตะกอนเนี่ยมันก็มักจะเกิดเร็วโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยพอมีไอออนหลายๆชนิดลอยๆอยู่ในสารละลาย แล้วมันไปเจอ2ตัวที่มันจับคู่กันแล้วมันเกิดเป็นตะกอนได้เนี่ย มันก็มักจะจับกันแล้วก็ตกลงมาเป็นตะกอนนั่นเองโอเคนะ ดังนั้นเนี่ยสารประกอบไอออนิกเนี่ยมันก็เหมือนจะสามารถทำปฏิกิริยากันได้ทุกเมื่อเลย ดังนั้นสิ่งที่เด็กจะต้องกลับไปจำก็คือจำว่าสารประกอบไหนบ้างที่ละลายน้ำได้ โอเคนะสำคัญมากต้องกลับไปจำว่าสารประกอบไหนบ้างที่ละลายน้ำได้ งั้นเรามาต่อกันเลย อ่ะพี่ให้ตัวอย่างคือให้ลองเขียนปฏิกิริยาผสมระหว่าง2ตัวนี้ และ2ตัวนี้ เขียนของ2คู่เลยนะ อ่ะอันนี้คู่ที่1ข้อ1คือข้อ1คือข้อ2โอเค อ่ะให้เวลาทำ ข้อ1 ทำก่อนเลยเด็กๆ โอเคหมดเวลา <laughs> น้องบอกพี่เชมคะทำไมรีบจังขั้นแรกคืออะไรนะแจกแจงทุกไอออนใช่เปล่า เด็กมองเห็นปะเนี่ยโอเคมองเห็นแจกแจงทุกไอออน ก็จะได้เป็น Pb Pb นี่เท่าไหร่เอ่ยไว้ตายแล้วพี่เขียนผิด อันนี้จะต้องมีวงเล็บแล้วก็ห้อย2ด้วยนะเด็กๆโอเคนะอันนี้คือแก้นะแก้ PB วงเล็บไนเตรตแล้วก็ห้อย2 PbNO3 ห้อย2เขียนเป็น PbNO3 แล้วก็ห้อย2โอเคนะงั้น Pb จะต้องมีประจุเท่าไหร่เอ่ยคูณไขว้ขึ้นมา Pb ก็ต้องเป็น2บวกถูกเปล่า บวกกับไนเตรตปกติไนเตรตประจุเท่าไหร่ไนเตรตนี่อยู่ในพวกที่โคตรจะไม่ละลายเอ้ยพวกที่โคตรจะละลายน้ำถูกไหมละลายน้ำตลอดเวลาไนเตรตก็ต้องเป็นประจุ-1แล้วก็มีห้อย2อยู่ก็แสดงว่าจะต้องมี2อยู่ข้างหน้า โอเคนะดังนั้น เป็น aqueous บวกกับ K บวก โพแทสเซียมไอออนบวกกับ I ลบอ่านว่าอะไรไอโอไดด์ไอออน ทีนี้เรามาดูกันซิว่าตัวไหนสามารถจับกันแล้วกลายเป็นตะกอนได้บ้าง คิดว่าไนเตรตเนี่ยใช่ไหม ไม่น่าใช่นะเพราะว่าไนเตรตนี่อยู่ในพวกที่พวกนี้เลยพวกที่ละลายน้ำตลอดเวลาโอเคนะอันนี้คือไนเตรตอยู่ในหมู่นี้ละลายน้ำตลอดเวลา K บวกก็ไม่ใช่ถูกไหมเพราะว่า K บวกก็คือโพแทสเซียมไอออนก็จะอยู่ในหมู่หนึ่งก็จะอยู่ในหมู่ที่ละลายน้ำโดยไม่มีข้อยกเว้น โอเคนะดังนั้น2ตัวนี้แหละคือ2ตัวที่มันสามารถจับกันแล้วเกิดเป็นตะกอนได้ โอเคนะเป็น2ตัวที่สามารถจับกันแล้วเกิดเป็นตะกอนได้เพราะว่าเฮไลด์บวกกับ เงินตะกั่วประหลอด2โอเคนะอันนี้คือตะกั่วเฮไลด์บวกกับตะกั่วก็จะต้องกลายเป็น ตะกอนโอเคนะ PbI ทีนี้ Pb 2บวก I 1ลบคูณทยางกันก็กลายเป็น PbI 2โอเคนะดังนั้นเราก็เลยจะต้องดุลสมการตรงนี้ด้วยให้มันเป็น2เท่ากัน โอเคนะแล้วก็บวกกับ 2K บวก aqueous แล้วก็บวกกับ 2NO3 ลบ aqueous โอเคนะอันนี้คือสมการอะไรเอ่ย อันนี้คือ สมการ ไอออนิก โอเคนะ ถ้าสมมติเราต้องการจะเขียนสมการไอออนิกสุทธิทำยังไงเอ่ยก็ตัดอันที่ไม่เกี่ยวข้องออกใช่ไหมชืบชืบ ชืบชืบไม่เกี่ยวข้องก็ออกไปกลายเป็น Pb 2บวก aqueous บวกกับ 2I ลบ aqueous กลายเป็น PbI 2ของแข็งอันนี้คือสมการ ไอออนิก สุทธิ พอจะเข้าใจมากขึ้นไหม ลองเขียนเองดูก่อนนะ ลองแบบพยายามทำเองดูก่อน แล้วพี่คิดว่ามันจะทำให้เราเข้าใจมากขึ้น โอเคนะ พี่เขียนแต่ step 1แล้วก็ไม่เขียน step 2 step 1แจกแจงทุกไอออน step 2คือ จับคู่ ไอออน ที่ ไม่ละลายน้ำ โอเคนะ ง่ายๆ สมการไอออนิกกับสมการไอออนิกสุทธิ มันก็แค่เป็นการบอกว่าเมื่อสารประกอบไอออนิก2อันมาเจอกันเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดตะกอนไหมหรือมันจะไม่เกิดตะกอน โอเคนะ ขั้นแรกก็คือแจกแจงทุกไอออน ขั้น2คือจับคู่ไอออนที่มันไม่ละลายน้ำ ถ้าพี่พูดเร็วไปก็ต้องขอโทษด้วยนะเด็กๆ โอเค ไหนมาลองข้อ2ดูซิ โซเดียมคลอไรด์บวกกับโพแทสเซียมไอโอไดด์ กระดาษไม่พอ นี่แล้วกัน มองเห็นเปล่าเอ่ย โซเดียมคลอไรด์บวกกับ พี่เขียนโจทย์ใหม่เลยแล้วกัน โซเดียมคลอไรด์ บวกกับโพแทสเซียมไอโอไดด์ โอเคนะ มา ขั้นหนึ่งแจกแจงทุกไอออน ก็จะได้เป็นโซเดียมบวก aqueous บวกกับ Cl ลบคลอไรด์ลบ aqueous โพแทสเซียมไอออน aqueous และไอโอไดด์ไอออน aqueous ทีนี้ขั้นที่2ก็คือ จับคู่ สารที่ จับคู่ไอออนละกัน จะได้ไม่กำกวม จับคู่ไอออนที่ ไม่ละลายน้ำ โอเคนะ ไหนดูซิ <coughs> มีคู่ไหนบ้างที่มันไม่ละลายน้ำ เด็กๆ มีคู่ไหนบ้างเอ่ยที่มันไม่ละลายน้ำชึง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  โซเดียมละลายตลอดกาลถูกปะ Cl ไหนดูหาดูซิว่ามีเงินตะกั่วประหลอด2ไหม ไม่มี Cl ก็ละลายน้ำได้ ไอออนโพแทสเซียมไอออนละลายน้ำตลอดกาล ไอโอดีนลบไอโอไดด์ไอออนก็เหมือนกัน ไม่มีเงินตะกั่วประหลอดก็ละลายน้ำได้ เฮ้ยพี่เชมันไม่มีอ่ะ ไม่มี ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็เขียนไปว่ามันก็ได้เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเป็นของแข็งเกิดขึ้น ก็จะยังคงเป็นสารละลายเหมือนเดิม เวลาน้องเอาโซเดียมคลอไรด์กับโพแทสเซียมไอโอไดด์มาผสมกันเนี่ย น้องก็จะได้สารละลายใสกิ๊กเหมือนเดิม ไม่เกิดตะกอนเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นกรณีที่เป็นไปได้ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นสมการไอออนิก โอเค ทีนี้ต่อมาเราจะเขียนสมการไอออนิกสุทธิยังไงน้องก็ตัดหมดเลย ชึง ชึง อันนี้ก็ตัดกันได้ นี่ก็ตัดกันได้ เฮ้ยพี่เชมเราจะเขียนสมการไอออนิกสุทธิยังไงคะ ก็ในเมื่อมันละลายกันหมดไม่มีสาร ไอออนิก สารประกอบไอออนิก ที่ไม่ละลายน้ำ ดังนั้น เราก็จะไม่สามารถเขียนสมการไอออนิกสุทธิได้ โอเคนะ ไม่สามารถ เขียน สมการ ไอออนิกสุทธิ ซึ่งไม่เป็นไร มันไม่ได้ผิด โอเคนะ มันก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ โอเคนะ ก็คือไม่มีสารไหนเลยที่สามารถจับกัน แล้วมันจะตกตะกอนหรือว่าไม่ละลายน้ำโอเคนะ ก็จะเป็นเคสแบบนี้นี่แหละ ก็คือจะสามารถเขียนได้แค่สมการไอออนิกเท่านั้น ไม่สามารถเขียนสมการไอออนิกสุทธิได้ โอเคนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เป็น เอามาให้น้องๆรู้ว่า ถ้าสมมติว่าเราเอาสารประกอบไอออนิก2ชนิดที่แตกต่างกันเนี่ย มาผสมอยู่ในหลอดทดลองเดียวกันเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เนี่ยน้องๆจะต้องรู้แล้วนะว่าถ้าเอาสารประกอบ2ชนิดนี้เนี่ยมาผสมกัน อันไหนจะเกิดตะกอน อันไหนจะไม่เกิดตะกอน อันไหนจะใสกิ๊กเหมือนเดิม หรือว่าอันไหนจะแบบไม่ละลายน้ำ โอเคนะ อันไหนเขียนสมการไอออนิกสุทธิได้ หรือว่าอันไหนไม่สามารถเขียนได้น้องๆก็จะต้องรู้ โอเคนะ สู้ๆเด็กๆ อย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งเครียด นี่แหละ ก็สารประกอบไอออนิกเราก็จะหมดแค่นี้ เย้ จบไอออนิกแล้ว จบสารประกอบไอออนิก ขอสีแบบ colorful สดใสหน่อยสิ แบบไม่ไหวละ พี่ก็จะตายเหมือนกัน แบบ สู้มาก จบไอออนิกแล้ว ไง เส้นชัยเราเริ่มเข้ามาใกล้อีกแล้วน้องๆ เราเหลือแค่พันธะโลหะเท่านั้น แล้วเราก็จะไปเรื่องถัดไป <laughs> เลขหนึ่งเรื่องเด็กๆเลขหนึ่งเรื่องยังไม่จบเล่มหนึ่งนะ โอเค เอาหน่าขำๆอย่ารีบถ้าจบเล่มหนึ่งก็คือแบบจบของม.4 ทั้งหมดเลยอะ เจ๋งปะล่ะเจ๋งปะล่ะ โอเคนะ โอเคดังนั้นก็ไปพักผ่อนกันก่อนเด็กๆก่อนที่จะมาเจอพันธะโลหะง่ายๆนิดเดียวสบายมาก โอเค ไปพักผ่อนได้เลยจ้า
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ